สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องครับซึ่งเป็นตลาดที่น่าสนใจมากๆนะครับ มาเบิ่งนะครับเพิ่นขายสินค้าราคาถูกนะครับ มีทุกอย่างนะครับ พี่น้องครับ โอ้ตัวนี้ก็ในบกบกห้าสิบบาทแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็หอยหอยขายยังไงนะครับแม่ค้า
บาทจ้า
โลละห้าสิบเหรอครับมาหอยเขาเรียกหอยเชอรี่ใช่ไหม
ไฟหน้า
หอยนาบ่โอ้หอยนานะครับ อันนี้เห็ดเห็ดหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเห็ดเพาะเนาะเห็ดเพาะก็หนึ่งร้อยแล้วก็อันนี้เห็ดอะไรครับตัวนี้ขาวๆนี่เรียกเห็ดอะไรครับเนี่ยเห็ดขอนเห็ดขอนอ่าตัวนี้เห็ดอะไรครับเนี่ยเห็ดผึ้งโอ้ใหญ่มากถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบนะครับถุงละเจ็ดสิบบาท อันนี้อะไรครับหนึ่งร้อยนี่อ๋อมันเทียนนะครับมันเทียนเอาขอบคุณครับแม่ค้าสำหรับข้อมูลอ่าวันนี้มาดูมาดูเห็ดเพาะกันต่อนะครับ โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับอ่าเห็ดเพาะซึ่งถือว่าถูกนะครับถุงละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ที่ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องผู้ใดสิมาเที่ยวตลาดเนี่ยก็มาเด้อครับเด้อสินค้าแบบบ้านๆราคาถูกๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ พี่น้องครับตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับ